เราจะไป เซอร์ไพรส์ เอายัง ไป
Happy birthday to you.
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday
Happy birthday, happy birthday
birthday Happy birthday
day to you.
ไอ้อย่าง
ครับ
เอ้ย Happy birthday จ้า
Happy birthday จ้า
ยังไม่ได้ออกเฟรมกับเขาเลย
มีความสุขมากๆถูกหวยนะถูกหวยนะถูกหวยนะ
ให้เล่นแล้วเหรอ
คิดสิ่งใดสมปรารถนานะ
โอ้
ของขวัญอันนี้ของขวัญหนูกับพี่เก๋จะถ่ายให้หน่อย
สนใจหน่อยสิสนใจหน่อย
เออสนใจหน่อยดิ
เอาลุกขึ้นมารับของขวัญน้องมันก็ไม่ต้องเขินโอ้โหจะเขินทำไมกี่ปีแล้ว
โอ้ขอให้รวยๆไวๆนะเลี้ยงพี่ด้วย
อ๋อ
โอ้ไม่ใช่อ่ะเลี้ยงพี่เจี๊ยว
แกะเลยแกะของพี่เก๋ก่อน
อ่ะแกะของพี่เก๋ก่อน แกะเลย
แกะเลยเหรอ
เออแกะเลยอะไรวะ
ว้า
มันฝากหนูซื้อแล้วหนูก็ห่อให้ด้วย
ว เอามีดไหม
โอ้ แทนทะละแลนแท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 น
อะไร
เสื้อเหรอ
อ๋อเสื้อ
เกงใน3ตัว
อ่ะดูแกะดูดิไม่ใช่เดี๋ยวใส่ไม่ได้เหมือนต
ใช้อะไร
ไอ้น้ำสั่งได้มั้ง
อนพี่ต้น
ของแม็ก
ใช้อะไร อ๋อ
XXL
อ๋อได้อยู่
สวยไหมชอบไหม
ชอบไหมชอบไหม
ชอบชอบ
ชอบไหม
อ่ะไปของน้อง
มันจะใส่เลยจะใส่เลย
เออเดี๋ยวใส่
แล้วลอง
เออใส่เลย
กลัวใส่ กลัวใส่ไม่ได้เหรอ
ใส่เลย ใส่เลยได้ดิ
เรื่องยังไม่ต้องถอดนะ
ใส่ได้
เอาได้อยู่เอาลอง
ยังไม่ต้องถอดยังไม่ต้องถอด
อันนี้ของหนู
รอ อ่ะ ของน้อง
อันนี้ของหนูซื้อให้
ของน้อง
รู้ว่าไม่มีอันนี้เลยซื้อให้
ไง
อ้า เฮ้ย เฮ้ย
อะไรคืออะไร
ไม่บอกหรอก
ไม่บอกหรอก
เขามากันเป็นทีม
อะไรวะ
ดูก่อน
แบต GoPro เหรอ
ไม่ใช่
<laughs> คือตอนนี้กำลังนั่งบ่นเรื่องแบต GoPro อยู่
ได้ไหมแกะได้ไหม
ตุนให้อะไรวะ
ดูพี่เจี๊ยบมาดู
อ๋อ อ๋อ
แทนแทนแท
แฟ
นแทนแทน
น
แกะยากแกะยากแกะยาก
แทน แทนแทนแท
แกะยาก
นแทนแทนแทน
เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ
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 เฮ้ย
เอ้ย
อะไรเหรอ
อ๋อ
เฮ้ย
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 เอวเท่าไหร่วะ
36
โอ้ยพูดเสียงดังน้ำออกกล้อง
ถามพี่เจี๊ยบแล้ว
ออกกล้องน้ำอ่ะอุ้ย
36เลยเหรอ
แกะ
เหมือนตกใจด้วยนะ
อ้าวไหนเธอบอกเอาแม็กมาเหมือนกันไง
ฮะ คนละอย่างไงคนละตัวมันมีแม็กแล้วเคยซื้อแม็กให้
อ๋อ อ๋อ
เคยซื้อแม็กแต่ว่าเป็นสีดำให้แต่พี่ก๊อตมันไม่เคยมียีนสีนี้ ได
หลวม
้
หลวม
อืม
เอาไปถอดใส่เอามาลอง
ลองดิ
ฮะ
ไปลอง
นี่ลองนี่เลย
รวมเหรอ รวมเหรอ อุตส่าห์ถามพี่เจี๊ยบแล้วนะ
ได้มันใส่ได้
ก็ ลดลงมาตั้ง5 โลป่ะใช่ป่ะ
พูดไป
ไม่เมื่อก่อนสั่ง 34
อ่ะถอดกางเกงข้างในออกข้างนอกออกสิจะได้ใส่ง่ายๆ
ได้
ใส่บ็อกเซอร์มาไม่ใช่เหรอ
ได้
มันจะได้สวย
ก็ค่อยไปเปลี่ยนไง
ก็เดี๋ยวถอดแล้ว
ๆฮะ เหมือนจะอ้วนโหแค่คาดเข็มขัดก็ได้ไรดาเบ้ย
อืม
สวยล่ะ
เฮ้ย
เออ
ขอบคุณเขาทุกอย่างยัง
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ส่วนของเมีย
อ่ะ
ไม่มี
เออ
อ้าว
ไม่มี
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
อ่ะตัวของเมีย
อยู่บ้านซื้อมาแล้วแอบไว้อย่างดีอ้วนอะไรอ่ะบอกของขวัญวันเกิดเขาบอกว่าก็แกะดูไม่เอาเดี๋ยวเขารอวันที่15
แต่รู้แล้วใช่ไหม
เขารู้แล้วว่าอะไร
เขารู้แล้ว
เพราะโปโปก็ซื้อให้แล้ว
เอ๊ะฉันให้ไลน์ฉันให้ไลน์ ถึงให้ไลน์ฉันให้ไลน์
ขอบคุณมากค่ะ
รอเดี๋ยวรอปาร์ตี้นะจ๊ะ
ความจริงน่าจะซื้อตลาดนะคลอง10ไหม ฮะ ความจริงน่าจะซื้อตลาดนะคลอง10นะ
อันนี้เซ็งยัง
ไม่รู้ เดี๋ยวลองชิมเมี่ยงปลาทูก่อน
ไม่ได้เอาไอ้นี่มา ไม่ได้เอาขา ที่จับมา
ที่จับอะไรอ่ะ
ที่จับโทรศัพท์
หมดแล้วเหรอแบะ
เนี่ยเดือดร้อนอีกแล้ว เดี๋ยวลองชิมก่อนนะว่าจะอร่อยเปล่า สุก ถูกมีแค่มันเนี้ยไม่สุก ได้อยู่
ได้อยู่ที่แปลว่า
ดมหอยกันหายอยู่นั่นน่ะ
หอยได้
หอยพี่เจี๊ยบมันไม่ใช่อันเล็กเท่านี้หรอกนะ
พูดไปนะ
อะบาโล
พูดไปเดี๋ยวพี่เก๋จะอิจฉา
ไม่หรอก
เดี๋ยวชิมส้มตำก่อน
อันนี้คุกใหม่ต้องคุกใหม่รอนานแล้ว
น้ำมันออกมาหมดแล้วนะ
พี่เก๋ไปเทใส่ถ้วยใหญ่ไหม
อะไรอ่ะ
ไม่มันเปิด
เทเลยเดี๋ยวเอา
ไม่เทในนี้มันเปิด ไปเทในครัว
อะไรนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเช็ดเอา
แล้วก็เทเอง
ได้
เห็นไหม เห็นไหม
มันเปิดยาก
เห็นไหม
แม่เปิดยากอ่ะ
เปิดไม่ยากหรอกแต่ต้องเปิดในครัวมัน
จริงเหรอ มันเปิดยังไงอะเปิดไม่ยาก
เปิดอย่างนั้นแหละต้องแงะทีละฝั่ง แงะละไล่ แงะละไล่ ถึงบอกให้เปิดในครัว เห็นไหมน่ะ
วันนี้ลวกหอยโอเคไหม
น่าจะดีกว่าวันนั้นเพราะมัน แลดูไอ้นี่กว่ามันตัวใหญ่อะมั้ง
ได้อยู่ได้อยู่
แดง
แดงอยู่แดงอยู่อันนี้ลวก20 วิ20 วิก็คือเออไม่เอากับกาแฟเงี้ย
ตักน้ำจิ้มใส่ดิ นี่น้ำจิ้ม
อ๋อมันต้องบีบตูดนะ
แซ่บ แซ่บมากค่ะคุณเป้ อร่อยเหรอ
นี่ นี่
ต้องใส่นี่ก่อนใส่ผัก
นี
เดี๋ยว่ก่อนสิใส่ผักก่อนสิ
อะไร วาซาบิอ่ะ
ไม่ใช่น้ำจิ้มนี่วาซาบิอยู่นี่
อ๋อ
จุ้งดองสองใจ
กุ้งดอง
อันนี้อร่อย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อยกว่าพี่ทำอีกเหรอ
ใช่
อะไร
เขาทำอร่อยกว่า
อวยผัว
จริง
ขอให้ได้อวย รักกันปานจะแหกตาชม
จริง อ่ะลองจิ้มเดี๋ยวจะหาว่าข้าพูดมาก
อ่ะข้ากินประจำร้านนี้
เองจิ้มน้ำจิ้มอร่อยกว่า โห
โหไอเจี๊ยบ
ไหนห่อผักให้หน่อยดิ ห่อเมี่ยงปลาทูให้หน่อย
อืม
ไอ้มิ้นมันก็อยากจะมาแหละ
อืมก็ได้แหละมันอยากจะมาแต่เมื่อคืนแล้วมันบอกจะมา
เห็นไหม
นี่นี่
เป็นยังไง
แซ่บไหม มันเป็นยังไงมันแซ่บไหมกระดกไปไหนนะกระดกไปไหน
มันไม่มีที่จับมัน
เนี่ย มันเป็นยังไง แซ่บบ่
เอออืม
Happy birthday to you
มีความสุขมากนะคะ
โอ้โห
กินเลยกินเลย
พ่อกินป่ะน่ะ
ปาดมาดิ
ฮะ
ก็ปาดมา
จะอ้วนไหม
ไม่อ้วนหรอก
ดูนี่ไหม สตรอเบอรี่มันอร่อยเฉยเลย นี่ไปดูจานเล็กมาดิจานเล็กมันมีอยู่นะ
ไม่สวยไปไหนไม่กลับเหรอ
อุ้ยเหี้ย
สภาองค์กรผู้บริโภคซัดความปลอดภัยของผู้บริโภคถูกคุกคามอย่างร้ายแรงปมมือถือดังมีแอปเงินกู้
ดูดิอันที่หล่นของใคร ของกูเหรอ ของเกิด
ซึ้งใจน้องเรซซิ่งก้มล้างเท้าคุณพ่อเบนซ์ก่อนเข้าพิธีอุปสมบท
เอาเบนบวชเหรอ
ผิวแห้งหมองคล้ำเกราะช่วยป้องกันผิวถูกทำลายใหม่การนิเย่ซากุระ Glow Ceramide Water Gel Ceramide 10 เท่า สารสกัดซากุระ บางเบา ช่วยล็อกความชุ่มชื้น ช่วยบำรุงเกราะป้องกันผิวใน1 ชั่วโมง เพื่อผิวดูแข็งแรงฉ่ำ glow ใหม่แบบซองแค่29
อยากเอากลับอ่ะ
อะไรอ่ะ
บาทลองเลยการนิเย่
แต่ไม่มีกล่องใส่อะ
ทิ้งไปหมดแล้วกล่อง
ธรรมชาติดูแลคุณ